คลิปนี้มาดูวิธีการทำตะแกรงคว่ำจานกันครับ ผมทำตู้ไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำตะแกรงคว่ำจาน ไม้ผมได้ปรับรีดไว้เรียบร้อยแล้วครับ มาถึงตอนตัดขนาดเลยครับ ผมจะทำความกว้างของ ตะแกรงคว่ำจานอยู่ที่ 30 เซนนะครับ ความยาวก็ตามตู้เลยครับ ตู้ลูกนี้กว้างอยู่ที่ 65 เซนครับ ผมจะตัดไม้เป็นชิ้นเล็กๆ เป็นตะแกรงนะครับ ก็เหมือนตะแกรงอลูมิเนียมทั่วไปครับ แต่ผมทำด้วยไม้ครับ ความห่างของไม้ตะแกรงผมจะทำอยู่ที่2เซนติเมตรนะครับ เพื่อให้จานลงไป เสียบติดอยู่กับได้อยู่ได้นะครับ จำนวนไม้ค่อนข้างเยอะครับ เมื่อได้ไม้มาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นเดือยตัวผู้นะครับ ผมใช้วิธีใช้โรเตอร์มาทำเดือยนะครับ ก็คือตั้งรั้วโรเตอร์เอาไว้แล้วก็ใช้รั้วตัดของเลื่อยวงเดือนนี่แหละครับ มาเดิน เป็นตัวพยุงครับ กินทั้งหมดทั้ง4ด้านเลยนะครับ และเราจะได้เดือยมาทั้ง1อันนะครับ ก็คือตั้งความลึกขึ้นมาเพื่อจะให้เดือยเนี่ยลงไปอยู่ในขอบของไม้ตะแกรงคว่ำจานด้านนอกนะครับ แล้วก็มาทำ กรอบครับ โดยการเจาะรูเดือยครับ ตรงนี้จะใช้โรเตอร์เจาะเป็นรูลงไปนะครับ ขยับนิดนึงเป็นรูวงรี แต่ก็ไม่ถึงกับวงรีมากครับ เพราะว่าเดือยของเราไม่ใหญ่มากครับ จะเจาะกันยาวนานครับ เพราะว่าต้องเจาะกันหลายรูมากครับ เพราะเป็นตะแกรงเราจะต้องเจาะกันตลอดแนวเลยครับ ก็คือเป็นรูเป็นรูไปเรื่อยๆ เมื่อเจาะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตรงหัวท้ายเราจะเจาะแนวยาวนะครับ เพราะขอบจะหนาครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบครับ สังเกตว่ารูแรกจะยาวนะครับ เพราะว่าไม้ตรงนี้เป็นไม้กรอบครับจะหนา แต่ไม้อันที่สองถัดไปเนี่ยจะเป็นไม้ตะระแนงแล้วครับ เป็นไม้ตะแกรงก็จะเล็กลง ใส่แบบนี้ทุกอันอัดกาวเข้าไปครับ จากนั้นเราก็มาปิดขอบด้านบนครับ ตรงนี้จะใส่ยากหน่อยครับ เพราะเราต้องจัดไม้ให้เข้ารูทุกอันไปนะครับ ผมจะใช้วิธีบีบเอาไว้ข้างหนึ่งก่อนครับ เพื่อที่จะเขาจะไม่หลุดนะครับ เพราะว่า ไม้ทุกอันเท่ากันหมด ถ้าไม่ตรงรูเนี่ยเขาจะเด้งออกครับ ตรงนี้เราจะค่อยๆใส่ไปจัดไปทีละนิดทีละนิดจนกว่าเขาจะเข้าไปหมดนะครับ เมื่อเข้าไปหมดทุกอันแล้วก็จะบีบอัดแคมเอาไว้นะครับเราจะใช้แคมบีบอัดเอาไว้แบบนี้1คืนนะครับ เพื่อที่ให้กาวเขาแข็งแน่นนะครับ เมื่อผ่านไป1คืนกาวแน่นแล้วเราก็มาตัดหัวไม้ออกครับ ไม้ที่ทำออกมาเนี่ยก็คือจะต้องให้โผล่ยาวไว้ก่อนนะครับ เพราะตอนเจาะรูเนี่ยอาจจะแตกได้ครับ ก็เลยต้องทำยาวไว้ก่อนแล้วจึงมาตัดทีหลังครับ ผมก็ใช้วิธีเอาถาดตัดมาตัดครับ จะไม่ใช้มือจับนะครับ จะใช้แคมบีบเอาไว้เพื่อความปลอดภัยครับ จะตัดกันทั้งหมด4มุมเลยนะครับ การที่เรามีถาดตัดเราจะทำงานง่ายครับ ถ้าเครื่องมือเราพร้อมนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้นไปเองครับ เรามีแค่เลื่อยวงเดือนเท่านั้น ตู้เลื่อยวงเดือนเราก็ทำขึ้นมาเอง แล้วก็มีถาดตัดแบบนี้จะแม่นยำและก็ปลอดภัยมากครับ เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปขัดแล้วก็ทำสีกันต่อไปครับ ขัดโป๊แล้วก็ลงสีครับ ผมจะรองพื้นด้วย sealer ก่อน1เที่ยวนะครับ จากนั้นก็ผมจะลงด้วยยูนิเทนเคลือบ เอาไว้2เที่ยวครับ ยูนิเทนเขาจะกันน้ำครับ ดังนั้นเราจึงสามารถเอาไป ใส่คว่ำจานได้ครับ เพราะน้ำไม่ซึมเข้าไปครับ ผมจะทำไม้ที่ไว้ติดตั้งกับตู้ด้วยนะครับ เป็นตัวรองตั้งตะแกรงนะครับ ตะแกรงตัวนี้สามารถยกออกมาทำความสะอาดเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เพราะเราไม่ได้ยึดติดกับตู้ ถึงเวลาการติดตั้งครับ ผมจะยึดไม้ตัวรับเอาไว้กับตู้นะครับ ใช้ยึดน็อต2ตัว จากนั้นเราก็สามารถเอาตะแกรงใส่เข้าไปได้เลยครับ การใช้งานจริงครับ ตอนนี้คว่ำจานแล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งผมจะทำที่ตั้งแก้วนะครับ จะยกสูงหน่อยเพราะต้องการเวลาเราล้างจานจะได้ไม่โดนศีรษะเราครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ